เฮียมันเป็นรายการที่กูคิดถึงมากเลยว่ะเพื่อน มันไม่ได้อยู่ในช่องเรามานานแล้ว ล่าสุดนี่คือ EP อะไรนะ
EP 2
2ก็เฮียอะไรไอสัตว์
2
4
4แล้ว
4ไอสัตว์มา Music Gam วันนี้อยู่ที่โกดัง
คิงไก
คิงไกครับผม วันนี้ผมจะมาหาซื้อของให้หลาน
มึงอายุเท่าไหร่
หลาน หาซื้อของให้หลานผมเขาอยากได้แบบตาตัวแรกของเขาเลยก็เลยมาเอาที่นี่ว่าน่าจะถูกดีไปเราไปดูเลยดีกว่าว่าโกดังนี้มีของให้หลานผมได้หรือเปล่าครับ
ได้ไปดูกัน
ไป เชี่ยไปตอนแรกกูเข้ามาเมื่อกูไม่เห็นตัวนี้ไว้เหี้ย
อันนี้เขาเรียกทรงอะไรนะ
ไม่รู้ครับทรงล็อก ทรงล็อก
ทรงล็อก
อันนี้ใครรู้สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับว่าทรงอะไร แต่ผมเห็นชาวช่องเราเนี่ยจากที่เราลง Music Gam คราวที่แล้วไปล่าสุดชาวช่องเราจะเป็นสาย
สแตท
Strat ส่วนใหญ่เยอะมากนี่ครับผมจะให้ดูใครมาคิงไกเราจะมีแบบนี่ครับผมจุดแบบว่าเอ้ยตรงนี้เป็นรอยแตกนะเอ้ยชี้ให้ดู
อันนี้ไม่บอกเลยว่าปิกอัพไม่ดัง
แต่ว่าตัวนี้ดังนะแต่ตัวนี้ไม่ดัง
ก็คือตัวแค่ปิกอัพแรกจะไม่ดังฮะ
ใช่ใช่ใช่พี่คิงไกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นกีตาร์โปร่งผมคิดว่าหลานผมเนี่ยจะชอบกีตาร์โปร่งตรงไหนครับคุณบู
ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ไม่ได้เล่นกีตาร์โปร่ง
ผมก็ไม่รู้จักหลานผมเหมือนกัน ว่าชอบตรงไหนจริงนะส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยรู้จักพวกแบรนด์ของกีตาร์โปร่งเท่าไหร่แต่ว่าจากที่คิงไกเนี่ยจะเป็นของญี่ปุ่นเข้ามาเดี๋ยวผมลองหาแบรนด์ที่ผมรู้จักก่อนนี่ไงนี่ไงมาอันแรกเลยยามาฮ่านี่เขาจะบอกว่าข้างหลังมันแตกแล้วก็มีรอยตรงนี้ relic ครับ relic เฮ้ยถือว่าเท่นะถือว่าเท่นะมาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกลับมาที่นี่อีกทีนึงเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเอากีตาร์โปร่งให้หลานผม
อันนี้เรื่องจริง
ไม่จริง แต่เดี๋ยวไปดูเบสก่อนเพราะว่าชาวช่องเราเนี่ยก็มีแบบสายเบสเยอะเหมือนกันตรงนี้ก็มีกีตาร์คลาสสิกเชียร์
อธิบายหน่อยว่ากีตาร์คลาสสิกมันโป่งอ่ะกับมันต่างกันยังไง
ดูที่สายเอ็นมันกีตาร์ของคลาสสิกเนี่ยมันจะเป็นสายแบบเนี้ยกูไม่รู้เหมือนกันมันเรียกว่าสายที่อะไร
สายคนละแบบ
เอาง่ายๆคออ่ะคือที่กูรู้มาคอใหญ่
แล้วคอมันใหญ่กว่า ไอ้เรื่องนี้เรื่องเบสเนี่ยผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ผมขอเรียนเชิญมือเบสของวง
ขอเชิญ
Ultimate Super God King มาดีกว่า
กูไม่รู้เบสที่กูเล่นคือเขาโยนมาให้กูแล้วกูก็เล่นเป็น
คิดแต่ผมก็มีแผนอยากจะได้เบสอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะ
ทำไมไม่ลองดูสักตัววะราคาก็ไม่ได้แพงเลย
แต่ผม เล่นไม่เป็นไงผมก็เลยคิดว่าเอ้ยยังไม่เอาดีกว่ารอมีเวลาฝึกก่อน
ไหนๆมันมาแล้วไงถ้ามึงจะซื้อก็ซื้อไปเลยดีกว่า
แต่นอกจากกีตาร์กับเบสนะครับผมที่คิงไทยก็ยังมีสำหรับมือคีย์บอร์ด
แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีคีย์บอร์ดนะมันจะเป็นเปียโนไฟฟ้ามากกว่าแต่ว่ามันก็จะเช็คอะไรไม่ได้แต่เขาจะแปะไว้แล้วล่ะว่าแบบว่าริมไหนดังบ้างริมไหนไม่ดัง
นี่อย่างตัวนี้เราจะบอกเลยว่าตัวเนี้ยมันไม่ดัง
ไม่ดังส่วนอันเนี้ยไม่ดัง12 คีย์
เดี๋ยวเขาจะใช้แค่ตรงนี้ไม่ไปต่ออันนู้น
มีประกาศด้วยนะครับ ก็อาจจะ octave สูงก็ไม่เล่นละอะไรอย่างงี้แต่ว่าถ้าวิธีดูวิธีแบบดูก่อนง่ายๆก็เช็คจากริมก่อนก็ได้เวลาเราสัมผัสริมเป็นยังไง อย่างตัวเนี้ยสวยแต่ลูกจูบไม่หอม
เชียร์ทำไมครับ
ก็คือถ้าลองกดจะรู้มันริมจะแข็งแล้วก็ไม่เด้งสู้มือมากหรือบางตัวนิ่มก็จะอ่อนไปอย่างเนี้ยริมมันจะอ่อนมันจะเป็นเหมือนคีย์บอร์ดเลยซึ่งจริงๆเปียโนไฟฟ้าเราต้องเป็นเหมือนเปียโนไงริมมันจะต้องมีความแข็งนิดนึงแต่ว่าต้องเด้งสู้มืออะอย่างอันนี้พอได้ลองกดดูรู้สึกว่ารู้สึกใช่ป่ะ
อ๋อเพราะมันแข็ง อ๋ออย่างแล้วคือมันเด้งกลับมาด้วย
เออ ก็ประมาณนี้
เบสตัวนี้สวยตัวนี้สวย
เออเบสตัวนี้สวย
เชียอะไรแอปเปิล
เชียปิกาอะไรแอปเปิลเนาะ
อะไรพิกาอะไรคือมันต้องมีพิกา
โคตรสวยอะตัวนี้ลิ่มดีลิ่มดีแบบสัมผัสแบบโอเคค่อนข้างเด้งแล้วก็ไม่แข็งเกินไป
ว่าราคาน่าครบนะครับผม
ลองกดลิ่มตัวนี้เลย อันนี้ก็เด้งอย่างเดียว
อันนี้ก็ดิ้งไปหน่อย
ถ้าของคีย์บอร์ดก็น่าจะหมดละ
ถ้าเกิดอยากมาตำที่คิงไกเนี่ยมาที่ไหนกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
มันต้องลง MRT สายสีเหลืองสามารถมาตำกันได้นะครับผมไปดูหน่อยไปดูหน่อยขึ้นไปดูข้างบนหน่อย
รีวิวหน่อยว่าเขามีเครื่องเสียง
นอกจากมีกีตาร์นะครับผมใน music gam ของเราวันนี้ก็จะมีการตีกอล์ฟกันเกิดขึ้นด้วยนะครับ อ๋อนึกว่า
<laughs>
ไม่แต่พอดีอันเนี้ยเขาคือแบบสามารถลองได้นะ
แต่ตะกี้ถ้ากูลองแล้วเดี๋ยวกูได้เสียตังค์ไง
อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้
อันนี้ก็คือยี่ห้อ Rosenstock นะครับผมก็คือไม่รู้จักเลยนะครับผม
เราจะรีวิวตามไม่มีความรู้เลยแค่ความรู้สึกอย่างตอนนี้รู้สึกว่าเบสค่อนข้างอ้วนไม่รู้เหมือนกันนะเมื่อหมดเลย
ตาม
บูลลี่เบส เบสอ้วน
เบสเสียงค่อนข้างอ้วนแต่ว่า
เบสอ้วนคือเหี้ยเลยวะ
เชี่ย body shaming เบสเหรอไอ้เหี้ย
อันนี้รู้สึกว่าเบสอ้วนแต่ว่าเสียงเนี้ยเสียงทางค่อนข้างเพราะแบบมัน clean อะนะลองฟังดิ
ปีนแล้ว
แล้วไงใส่กิ้ง
เออมันกริ้งอะมันกริ้งอะถ้าสมมติว่าลองกดเบสพร้อมกับลองเล่นสองมือดูอะ สังเกตว่าเสียงสูงมันโดนตัดหายไปเลยได้ยินนะไม่รู้คุณได้ยินชัดกันเปล่า
ควรจะ get ให้ดิไม่ get จะเป็นคนอื่น
เย็ดเย็ด
ได้ยินใช่ไหมว่าเสียงเบสมันค่อนข้างหนาขึ้นมาปกติ
มันค่อนข้างจะกลบเสียง
เออเสียงสูง
สูงขึ้นไป มันมีเยอะจริงๆนะครับผมที่นี่
ตัวนี้สวยเป็นสีไม้ที่ชอบ
คือจริงนะบางทีอ่ะเราอาจจะไม่ได้ซื้อไปแบบซื้อไปเล่นแต่
ซื้อไปแต่ง
ซื้อไปแต่งบ้านอ่ะผมว่ามันก็ไอ้เฮียนี่ก็55,000อาจจะแพงไปนิดนึงแต่ว่าอาจจะมีแบบตัวที่มันราคาโดนใจ Samick ใครรู้จัก Samick นะครับผมคอมเมนต์มาได้นะครับผมว่ากับราคา 55,000 เนี่ยมันถือว่าคุ้มค่าไหมกับ Samick
ตัวนี้เสียงดี
คุณมาที่ขับนี้คนเดียวเหรอว่า
เชียสปาก้า
เฮ้ยอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง
อันนี้เจ๋งอันนี้เสียงดีมากเมื่อกี้เราแอบลองมาแล้วพอเห็นแล้วสะดุดตา
อันนี้คือผมเพิ่งรู้ครั้งแรกเลยนะครับผม
ว่าโรเล็กอันนี้ของโรเล็กนะเดี๋ยวนี้เล่นมือซ้ายเดี๋ยวกูเล่นมือเล่นขวา
ได้ เดี๋ยวกูเป็นเบส
มึงเล่นเอาเต็มนี้ดิแจม
มึงมองตากันดิกล้องมานี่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 มึงมองหน้ากันไหม นี่มองตานี่ แล้วมึงยืมนี่แผ่นไปเมา ค่อยๆยืมค่อยๆแผ่นเอานี่
ฟังแล้วดูเพราะ
แน่นอนอยู่แล้วครับมันชื่อว่าโรเล็ก
48,000
ซึ่งไอ้มูจะซื้อวันนี้ให้ดู
เฮ้ย ถูกว่ะไอ้ข้างหน้าโรเล็ก
เอาจริงนี่ถ้ามีบ้านแล้วมีเงินอะตัวนี้น่าซื้อไปแต่งบ้านมากแล้วเสียงก็พอด้วย
ตอนนี้มีบ้านแล้วขายเลย
แต่จริงๆเอามาหาคีย์บอร์ดตัวเล็กแบบว่าเผื่อไว้ใช้ออกต่างจังหวัดแบบใส่ถ่านได้อะไรเงี้ยเอาไว้เล่นเล่นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีว่ะ
เยโด
นี่ส่วนใหญ่จะเน้นพวกแบบตัวใหญ่เป็น
ตัวใหญ่ไปเลย
เปียโนไฟฟ้าที่นี่เปียโนไฟฟ้าเนาะเดี๋ยวไปดูว่าผมจะได้กีตาร์ตัวไหนให้หลานของผมไปดูกีตาร์กัน
ล่างสุดท้ายแล้ว
เอามาคนที่จะเลือกกีตาร์เขาแบบเริ่มต้นเลยไม่รู้จะเลือกอะไรดีสำหรับผมเนี่ยส่วนตัวคิดว่าเลือกจากแบบเอารูปทรงก่อนอย่างแรกดีกว่า
รูปทรงก็
เอาความเท่ก่อนความเท่เอาความเท่นี่มีความสำคัญมาก
เพราะว่ามันเท่ มันมีความแบบเท่อะไรเงี้ย
<laughs> เรื่องนี้นี่สำคัญ เพราะว่ามันได้แบบว่ารายการแบบ
มั่นใจเสริมความมั่นใจ
หยิบมาซ้อมไงแบบเชี่ยกูอยากเล่นตัวนี้จังวะ
เนี่ยกีตาร์ตัวนี้แม่งสวยว่ะ
เหี้ยกูอยากหยิบมาซ้อมทุกวันเลย
ไม่เหมือนคีย์บอร์ดพอเปลี่ยนสีหน่อยแม่งขึ้นราคา 2-3 พันแล้ว
ยิ่งกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยยิ่งเลือกจากความเท่ได้ง่ายเลยเพราะแม่งมีทรงเยอะมากอย่างกีตาร์โปร่งเนี่ยอาจจะมีแบบน้อยทรงอย่างอันนี้ก็ได้เป็นทรง dreadnought นะครับผมเป็นทรงแบบพื้นฐานทั่วไปหรือ OM ก็ไม่รู้เหมือนกันกูไม่แน่ใจใครรู้คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมหลังจากที่ได้ทรงแล้วเนี่ยก็ค่อยตั้งงบประมาณ <laughs> พอจะเป็นคนมาเป็นอย่างแรกว่าเยี่ยมงบประมาณก็ดูอย่างเริ่มเนี่ยก็ประมาณ 3-4 พันผมว่าก็ได้อยู่ก็เวลาเช็คเนี่ยครับผมก็ดูพวก fret ดูลูกบิดอะไรอย่างเงี้ยมันว่ามันแบบแน่นหรือเปล่ามันหลวมอะไรแบบ ขาดบิดแล้วมันหลวมอะไรไหมแบบเวลาตั้งสายแล้วมัน ต้องตั้งหลายรอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมแต่ส่วนใหญ่มันเป็นปกติแล้วที่แบบเวลาตั้งสายครั้งแรกมันจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่แล้วก็ส่วนใหญ่กีตาร์มือหนึ่งเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นนะครับผมแต่ว่ากีตาร์มือสองเนี่ยมันจะมีพวกแบบ fret สึกบ้างซึ่งอย่างไอตัวเนี้ยเขาจะมีบอกอยู่แล้วล่ะว่ามึงจะเห็นพวกจำพวกนี้คือแบบรอยทุกๆอย่างแล้วเขาดูด้วยตาก็เห็นได้ครับผมว่ามีรอยตรงไหนบ้างเนี่ยเขาจะบอกมาถ้าที่นี่นะส่วนที่อื่นผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะบอกยังไงแล้วก็ดูพวก fret ครับผมว่ามันมีแบบการสึกหรออะไรยังไงบ้างส่วนตัวเนี้ยถ้าจะดูดีๆเนี่ยจะเห็นร่อ
เขาเรียกอะไรนะเฟดห่างวะ
ง fret ห่างคอเนี่ยก็ต้องลองให้แบบว่าให้พี่เขาขัดให้ดูว่าถ้าเกิดมันขัดให้มันตรงอ่ะแล้วมันจะยังห่างอยู่ประมาณไหนก็ถือว่าหลังจากที่เราตั้งตรงตั้งอะไรเสร็จหมดทุกอย่างแล้วเนี่ยเราก็ค่อยแบบว่า
ฟังเสียงว่าชอบหรือเปล่า
ฟังเสียงว่าชอบหรือเปล่าอ่ะอย่างนี้ไล่ไปก่อนก็ได้ว่ามีแบบ fret ติดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าตั้งคอตรงนะแล้วก็ไล่แบบ เนี่ยก็ไล่ไปทุก fret เลย เนี่ยก็ไล่ไปอย่างเงี้ยให้หมดทุก fret ครับผมถ้าเกิดมันติดมันจะเป็นแบบเสียงมันเป็นแบบเนี้ย
คือเสียงมันไม่ออกมันบอด
ประมาณเนี้ยเสียงมันไม่ออกมันบอดแหละ มันจะไปแบบอันที่แบบกดแรงๆแล้วอย่างเงี้ยเสียงก็ได้แค่เนี้ย อันนั้นคืออันที่แบบ fret มันจะติดขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็ไม่ควรเอาตัวนั้นนะครับผม ต่อไปก็ไม่มีอะไรครับผมก็เล่นคอร์ดที่ตัวเองฝึกมาแล้วผมว่า ฟังเสียงมันอันนี้คือเรื่องของเสียงแหละ On the dark highway cool in my eye ก็ลองดูลองเป็นแบบตีคอร์ดแบบคอร์ดเปิดอะไรอย่างเงี้ยคอร์ดแบบ หนักๆนั่นเปิด แล้วก็ลองมาดูแบบว่าพวกคอร์ดทาบ ว่าเสียงเวลาทาบอะไรอย่างเงี้ยมันจะ ให้ซุ้มเสียงไม่เหมือนกัน ซึ่งส่วนใหญ่ทรง dreadnought ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นแบบให้แบบเสียงแบบมีความหนาอยู่แล้วมีความแบบทรงแบบเตรียมประมาณว่าเพื่อที่จะเล่นกับร้องไว้ด้วยเพราะว่าทรง dreadnought มันจะมีความทุ้มๆของมันอยู่แต่เสียงร้องคนอ่ะมันจะมีแบบ
กลาง
กลางๆมันก็เลยแบบเหมาะกับการที่จะเอามาแบบเสียงร้องถ้าเป็น OM อย่างเงี้ยมันก็จะเหมาะกับ กันเก่ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ประมาณนี้กับกีตาร์โปร่งผมคิดว่าตัวเนี้ย ก็น่าจะเป็นตัวที่มาอยู่ในมือหลานของผม <laughs> เอามาเอาจริงปกติผมว่าชาวช่องเราเนี่ย <laughs> ชาวช่องเรา
มี
มีชาว music gam มีคนมีคอมเมนต์เยอะแบบว่าอยากพาไปดูแบบ Tele บ้าง SG บ้างอะไรเงี้ยทรงกีตาร์ไฟฟ้าก็เลยแบบเอ้ยพาดูกีตาร์ไฟฟ้าหน่อยดีกว่าว่าแบบเผื่อคนแบบไม่รู้ว่ามันมีฟังก์ชันอะไรยังไง อันนี้ก็เป็นทรง Strat เนาะมี single coil สามอัน แล้วแน่นอนสำหรับคนที่อยากซื้อกีตาร์ไฟฟ้าเหมือนกับกีตาร์โปร่งเลย
ก็เรียกว่าจะความเท่ก่อน
เอาความเท่ก่อน
เพราะว่ามันเท่
คนส่วนใหญ่ชอบ Strat เพราะว่ามันเท่ เขาช่องเรา SG ก็เยอะว่าเขาควายทรงเขาควาย
ถ้ายิ่งตัวแรกก็อยู่ที่ความชอบเลยยิ่งเป็นตัวแรก
ใช่ถ้ายิ่งเป็นตัวแรกคือแบบว่าถ้าเกิดทรงที่เราชอบแล้วอ่ะมันอยู่ที่เพลงที่เราฟังด้วยแบบเฮ้ยพอเรารู้ว่าเราฟังเพลงอะไรอ่ะอย่างที่เราฟังแบบร็อกไปเลยอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีแบบทรงในใจอยู่แล้วล่ะคนที่เราเห็นเนี่ยหรือเราฟังแบบจิมมี่เฮนดริกอย่างเงี้ยยังไงก็ต้อง Strat อยู่แล้วถ้าอย่างนั้นนะ ผมว่าไอ้พวกสายกีตาร์ไฟฟ้ามันก็จะรู้อยู่แล้วล่ะว่าตัวเองต้องการอะไรเอาจริงๆนะถ้าเกิดแบบว่าอยากฝึกอยากเล่นจริงๆผมว่าราคาที่แบบว่า 2-3 พันอย่างเงี้ยมันก็มีสามารถหาได้ความจริงมาที่นี่มันก็มีเหมือนกัน 2-3 พันแล้วก็ผมว่าไม่ได้แบบว่าแพงเกินไปขนาดนั้นอะสามารถแบบเอามาฝึกได้ลองฝึกดูก่อนว่าเราชอบหรือเปล่าเอาจากทรงที่เราชอบนี่แหละแล้วก็ <laughs> แล้วก็มึงก็ฝึกไปอ่ะเพราะอย่างกูนี่ก็ตอนที่มี2ทรงแล้วตอนแรกก็คือซื้อมาฝึกก่อนก็เป็น Strat แล้วก็รู้สึกว่าไอ้เชี่ยกูอยากลองเล่น Les Paul ว่ะว่ามันแบบมันมีความแบบล็อกอะไอ้เหี้ยแน่นๆอะจับ Jimmy Page ใช้อะไรอย่างเงี้ย Les Paul มาก่อนแล้วแบบเชี่ยมันเท่มากกูอยาก ก็ลองใช้ดูก็แม่งหนักไอ้เหี้ยไม่ ก็แม่งหนักก็คงจะมีมาโดนแตกไปเรื่อยๆนะผมว่ามือกีตาร์ทุกคนน่าจะรู้ดีเอฟเฟกก็พอจะมีมาบ้างแล้วช่วงนี้โอเคครับผมสำหรับ Music Gam วันนี้อยากซื้อเหี้ยอะไรก็ไปซื้อแล้วก็ถ้าเกิดอยากเห็นพวกกูไปทำเหี้ยอะไรก็บอกกูหรือว่าอยากให้พวกกูมีความรู้อย่างนี้ก็บอกเดี๋ยวพวกกูอยากไปหาความรู้
แบบ พวกกูมั่วพวกกูมั่วอะไรอย่างเงี้ยก็บอกคอมเมนต์มาบอก
พวกกู มั่วก็บอกมาได้กูจะได้แบบ
ที่อธิบายไปแม่งก็ตาม feeling ล้วนๆ
พวกกูมันก็ไม่ได้รู้เหี้ยอะไรเหมือนกันจริงๆแล้วกูก็ไม่ได้มีหลาน ฝากติดตามนะครับผมช่อง USGK นะผมสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งก็ฝากกดให้หมดนะผมกด dislike ได้เพราะว่าอะไรไปปรับปรุงกด dislike ได้ไม่ชอบคอมเมนต์ด้วยนะผมอย่าแบบเดียด่าก็พอแค่แบบว่าให้เราปรับแก้ไขอยากให้ไปทำอะไร Music gam EP หน้าน่าจะอีกประมาณปีนึงเดี๋ยวค่อยลง EP หน้านี่ก็ลาไปก่อนแล้วผม
ครับ เอออย่าเพิ่งนะ